สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำอะไร วันนี้จะมาแกงหน่อไม้จ้า อันนี้ก็คั้นน้ำใบยะนางเอาเองนะจ้า นี่ก็จะเตรียมเครื่องเตรียมอะไรก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็มาแกงอย่างเดียวเนาะจ้า น้ำก็เดือดแล้วก็สิปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอาหารอีสานนะคะ เป็นอาหารอีสาน แล้วก็เป็นอาหารคุณสามีนะคะ จะเป็นสเต็กเนื้อนะคะ สเต็กสันนอกนะคะเพื่อน วันนี้ก็จะทำเป็นอาหารสามีด้วย อันนี้จะเป็นมะเขือชุบแป้งทอดกรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของคนหนึ่งที่ชื่นชอบใน YouTube มากเลยค่ะ ก็จะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะเนาะ ก็เป็นช่องของยายไหมฝรั่งเศสนะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดอันแป้งชุบแป้งทอดเนาะ อันก็ได้สูตรจากเพิ่นมาจ้ะ ชุบแล้วมันแม่นอีหลีจ้ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อน อร่อยมากค่ะ แป้งเราก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งโกกินะคะ ผสมกัน แล้วก็ผงฟูนะคะเพื่อนๆ ก็เหยาะเกลือ ผู้ใดอยากใส่เกลือ แล้วก็พริกไทยก็ใส่ลงไปนะคะ พริกไทยดำ พริกไทยอะไรก็ใส่ลงไปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ นี่จ้า น้ำมันก็เริ่มสิเดือดแล้ว เดี๋ยวจุ๊บก็สิจัดการทอดนะคะเพื่อนเนาะ น้ำมันก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ สูตรของยายไหมฝรั่งเศสนะคะ จุ๊บเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะ เบิ่งคลิปลาวซุมื้อซุมื้อจ้ะ เป็น FC ลาวผู้หนึ่งค่ะ ติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะ ติดตามชมคลิปของยายไหมฝรั่งเศส เพราะว่าครอบครัวเขาตลกดีนะคะเพื่อน ดูแล้วไม่เครียดนะคะ ดูแล้วชอบนะคะ ชอบมาก แต่ไม่เคยเข้าไปคอมเมนต์ไปอะไรนะคะ แต่ชอบเข้าไปดู เข้าไปชมนะคะ ครอบครัวเขามีความสุขมาก มีทั้งปู่ย่า มีทั้งลูกหลานสามีนะคะ กินข้าวกินน้ำกัน คือก็เลยเอาสูตรนี้ของยายไหมที่เพิ่นเฮ็ดขายอยู่ฝรั่งเศสตลาดนัดนะคะ มาทดลองเฮ็ดเบิ่ง อู้ ติดใจค่ะ แซ่บหลายจ้ะ กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้ กินกับน้ำพริกหยังก็ได้ ปลาทูก็ได้จ้ะเพื่อนๆ แถมทำง่ายด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็กรอบนานด้วย นี่จ้ะ สูตรของเพิ่นน่ะกรอบนานอีหลี นี่ จุ๊บก็สิโชว์ให้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เอาไปให้สามีกัดคำหนึ่ง ลาวก็มักอยู่จ้ะ ก็มีซุกินี่ก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ มีมะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศ มะเขือยาว เขียว ม่วง ก็เฮ็ดได้นะจ๊ะ ขาวก็เฮ็ดได้นะจ๊ะ ก็แล้วแต่คนมักมะเขือแนวใดเนาะจ๊ะเนาะ จ้ะ จุ๊บก็เฮ็ดประมาณสักจานหนึ่งนะคะ ประมา ณจานหนึ่ง ก็น้ำมันก็ใส่ประมาณสักเกือบท่วมพู้นละจ้า พอดีน้ำมันจุ๊บบ่หลายจ้ะ ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะน้ำมัน นี่จ้ะ ที่เฮ็ดแล้วๆ ก็เหลืองกรอบ น่าทานมากเลย ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สุดท้ายแล้วเนาะ ก็สิเตรียมไปเฮ็ดอย่างอื่นนำเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่จ้ะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆ มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวจุ๊บก็สิไปเฮ็ดเนื้อต่อ เฮ็ดหมูสันนอกนะคะ นี่เป็นหมูสันนอกนะคะ ก็จะนำมาสเต็กมาย่างในน้ำมันกับเนยนะคะเพื่อน ให้เนยละลายดี ออกเป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็เราก็ค่อยเข้าไปจัดใส่กระทะเลย สเต็กไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ พอน้ำมันและเนยร้อนดีแล้วจะออกสีนี้นะ แล้วเราก็เอาไปนำไปย่าง จะเรียกย่างก็ได้ จะเอิ้นทอดก็ได้ ก็แล้วแต่ผู้ถนัดนะคะเนาะ สำหรับจุ๊บก็เอิ้นได้ทั้งสองอย่างนั่นล่ะเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็ข้างละ 5 นาทีนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องนานมากนะ ก็จะได้ราวๆ ประมาณเท่านี้ โอเคจ้ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้ะ คันมักคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ จุ๊บก็ขอตัวส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะ